การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง กับผมนายอนุภาสมังสคู นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งกุลา ในนามคณะกรรมการจัดงานวันเด็ก ขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูง ที่เมตตามาเป็นประธาน ในการเปิด งานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
โทปรีชาวงศ์วี วงวีวัน จันเหือและคณะผู้จัดงานทุกท่าน กับผมรู้สึก ยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของวัดบ้านขวาวในวันนี้ การจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน และทำให้เด็กรู้สึกถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่มีต่อครอบครัว ชุมชนและสังคม ได้ในโอกาสต่อไป ในโอกาส วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศชาติ จงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ ด้วยการตั้งใจขยันศึกษาเล่าเรียน
ลากลับเท่านั้นแล้วก็จะเขียนชื่อติดนะคะ เอาเอาเอาเมื่อกี้นะคะ ค่ะ เอาเมื่อกี้ติดจักรยานได้เลยค่ะ จักรยาน
จะค่อยๆเดินนะครับ สัญญาณไมค์อ่อน พร้อมกัน คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีขึ้นไปเองทางเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา หัวใจ อ้าว สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ คนหน้าตาดีหน่อยครับผมอ้าว เลยเป็นคน เลยเป็นคนไทย จบแล้วอวสาน ตอนหัวใจแหลกลาน คิดตั้งนานหาเขาข้างเดียวเต้นด้วย เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียตามันโทษให้ ใจมันอ่อนเพลียถามใจ ของคำเดียว ว่าจือบอ ว่าจือบอ ว่าจือบอหัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ผู้ปกครองร้องได้ไหมครับ ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่หอบทางบอกทางได้เป็นคนนั้นเป็นได้แต่แค่ในฝัน จบแล้วภาษา ของหัวใจแหลกลาน คิดต้องงาน
อ่าคันที่ สี่นะคะคันที่สี่เด็กชายพรพิพัฒน์ชาติโคกสูงค่ะ อยู่ไหม โอ้มาลูกละ อ่าคันที่สี่แล้วนะคะ อ่ะรับรับรับจากท่านนายกค่ะ คันที่ห้า นามสกุลอันนาค่ะมา อ่าคันที่สิบค่ะ เด็กชายอัคเดชภูลสคูค่ะไม่มาเหรอลูกอัคเดชก็ไม่มา อ่าจะมาอีกนะคะอ่าคันที่สิบรอบที่สอง อ่ะเด็กชายคายพี่ช็อป คายพี่ช็อป come on let's go อ่านี่คันที่สิบนะคะ มาพี่มาพี่ลูกมาพี่ เจ้าก็เบิ้งแน่ว่าคนแรกๆเขาเราเป็นไดมาลูกละ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เด็กชายคายพี่ชอบคันที่สิบต่อไปสิบเอ็ดนะคะ อ่ะดังๆอย่างนี้แพ้ คันที่แปดแล้วนะคะแล้วก็ขอเชิญคุณครูสามท่านด้านบนเวทีนะคะเพื่อรับอุปกรณ์ต่างๆนะคะจำนวนแปดรายการอย่างละแปดรายการนะคะไอ้ลูก นางลงนะลูกนางลงจับฉลากเดี๋ยวจักรยานให้คุณครูโรงเรียนบ้านห้องสังด้วยนะคะ ค่ะคุณครูโรงเรียนบ้านห้องสังดูแลรายชื่อเด็กดูแลเด็กด้วยนะคะแล้วคุณครูโรงเรียนบ้านห้อง ค่ะจากโรงเรียนบ้านห้องสังโรงเรียนบ้านห้องสังยกมือค่ะ เอามิสติ ค่ะ ชื่อ เด็กชายเมธาวิน เมธาบน เมธาวินหนึ่ง เมธาวินสอง เมธาวินสามเอาคุณครูแจกมาเด้อเอามาเอามาแจกคุณครูมาแม่ ว่ามาแล้ว เอาใช่ล่ะ คันที่สอง เด็กหญิงนัทนันยอดจันทร์ นัทนันยอดจันทร์ค่ะมาจับให้เด็กๆเร็ว
มาม่า สี่สิบ สี่สิบ
อันนี้นัทนันยอดจันทร์ นักเรียนเด็กเรียนไม่ได้เลยนะคะเรียนที่อยู่ที่เรียน สิบ บาท ทิติวัฒน์แก้วชุม ทิติวัฒน์ แก้วชุม ใส่แล้ว ยกมือนะปากกาแน่ ใส่ละ เดี๋ยวนะคะคันสุดท้าย คันสุดท้ายค่ะคันสุดท้ายนะคะ เก นางเติม ธีรวงศ์ ปีชา นภัส นภัสสรนะอัค